เอา เรายังไงโอ้โหดอกนี้ไป คูณ8อีก 19,000 โอ้โหเป็น30เฮ้ย เอาจัดจัด ดอกหนักๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมเอ้ย เอาละคูณ35คูณ50ไปแล้ว ถ้าคูณ50แล้วดอกใหญ่มานะ 20,000 กว่า กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยวันนี้เจอกับเฮียเราอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมวันนี้เรามากับเกม ซอมบี้ค่าย PG กับทุน500 บาทนะท่านผู้ชม พอดีมีคนสนใจอยากให้ลองเล่นเกมนี้ให้ดูนะก็เลยจัดให้เลย อ่ะ ใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเราทำคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ทุน500เอาเป็น10ก่อนแล้วกันนะ ไป จะมาดีหรือเปล่าเอ่ย ไหลอยู่นะไหลอยู่นะ มาแล้วไงหนึ่งดอก กำไรมาแล้วฮะ นิดๆหน่อยๆเฮ้ย แล้วหน้านี้ลงมาหรือเปล่า โอ้ยแล้วคูณ15โอ้โห หน้าผู้หญิงมาอีกไหมเอ่ย สุดๆนะ ขยับเบ็ดเลยอย่างเงี้ย ถ้าลงอย่างเงี้ย มา ไหลไป8มาแล้ว400กว่า ปั๊บ อ้าวเราฟรีมาไหมเอ่ย แล้วดอกนี้มาอีก คูณ21 1,200โอ้โห ฟรีไม่มานะเสียดายแต่ก็แตกนอกดีจัดเลยท่านผู้ชม ไปต่อ เอ้าลงฟรีนี่หว่า <laughs> ไม่ได้ดูนะ เข้าฟรี จะไหลให้ไหมเอ่ย โอเค คูณมา5 มา โอ้โหเสียดายเค เรายังไงต่อฮะ จะฟรีในฟรีให้หรือเปล่า โอ้โหเสียดายถุงนะถ้าวายมานะ คูณน้อยอยู่ ฟรีไม่ค่อยแจกเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ย เอาหน่อย โอ้โห แล้วดอกสุดท้าย ยังไง ยังไง ไปต่อฮะ โอ้โห จบไปที่200กว่าบาทนะครับฟรี <laughs> เอ้ยใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วย เดี๋ยวมาลุ้นต่อกันอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ ไหลนอกนะ แต่ฟรีไม่ work นะถ้าซื้อก็ไม่น่าจะเข้าเท่าไหร่นะท่านผู้ชม เฮ้ยดอกนี้ เป็นหมื่น เป็น30เฮ้ย เอาจะจัด โอ้ยลงมาได้ไงวะน่ะ เอา เรายังไงโอ้โหดอกนี้ไป คูณ8อีก19,000โอ้โหเป็น30เฮ้ย เอาจัดจัด ดอกหนักๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมเอ้ย เอาละคูณ35คูณ50ไปแล้ว ถ้าคูณ50แล้วดอกใหญ่มานะ20,000กว่า โอ้โห สุดยอด มา เออ หุยดอกนี้ไหม โอ้โห5 วันกว่า สุดจริง พอ คุ้ม ถือว่าคุ้มสุดละ อีกสักหมุนสองหมุนแล้วกัน เผื่อมันไหลต่อ ใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเราทำคลิปต่อไปด้วยฮะ ยังไง ดอกนี้มา แล้วคูณ31 9,000ยังมีต่อไหม
There's no use resisting.
โอ้ย เบ็ด30นะ แตก50,000เอาดิ ก็ถือว่า กำไรล้วนๆแล้วกันวันนี้เอ้ย สุดๆนะเกมซอมบี้เรา อ่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะท่านผู้ชมครับสวัสดีฮะ
Make 'em spicy, Papa.